จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายคือ
อืมอืม
ประเด็นคือเราก็ไม่ได้อยากให้มันเป็นเป็นข่าวอะไรเยอะคือว่าผม
เออ
ก็รู้จักกับเขาก็คุยกันอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ไปอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ประเด็นมันคือว่า
เออ
ทุกคนก็เหมือนไปสืบค้นมากระพือให้มันเหมือนแบบ
กระพือเยอะ
มันมากขึ้นเรื่อยๆมันกระแสมากขึ้นเรื่อย
แสดงเราค่อนข้างที่จะ เกรงใจ
ๆคือเกรงใจครับแล้วก็
อีกฝั่งหนึ่ง
จริงๆตัวเราเองเราก็ไม่ค่อยชินกับอะไรแบบเนี้ยคือผมไม่ค่อยชอบให้ใครมาโฟกัสเรื่องอะไรแบบนี้เท่าไหร่
โอเค
มันมันเรียกว่ามันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเนาะแล้วก็อีกอย่างบางทีแบบคำพูดหรือว่าอะไรของข่าวที่มันถูกขุดอ่ะมันค่อนข้างมีความเกินจริงแล้วมันชี้นำให้คนเข้าใจ กันไปเยอะอะไรเงี้ยเออเออแต่ว่าเราก็ได้คุยกับเขา
อืม เออเขาเขา feedback กับเรายังไงบ้าง ถึงเรื่องนี้
มันก็ไม่ชินกันทั้งคู่อะครับ คือ เราก็คุยกันนะมันเหมือนก็แบบ ก็เป็นคนที่คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมคะว่าความเป็นส่วนตัวของเขาจะหายไปเพราะ
จริงๆมันก็กลัวทั้งของเขาทั้งของตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าเหมือนแบบ เขาก็อยู่ในแวดวงของเขาเนาะ
เออ
เราก็อยู่ในแวดวงของเรา มันก็มีความแตกต่างกันเยอะมาก ที่มันจะต้องทำความเข้าใจ ซึ่งซึ่งก็ มันจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้หรอก แต่เพียงแค่ว่าวันเนี้ย เราก็ไม่ได้อยากให้คนมาโฟกัสในเรื่องนี้มากครับ
เราให้คำแนะนำกันกันไปยังไงบ้าง
ให้คำแนะนำยังไงบ้างเหรออ๋อ
เออ ไม่ได้ไม่ได้คุยกันมันต้องแนะนำให้ฟังแล้วกัน
เออ มันก็มันก็ เรียกว่ายังไงดีอะ ทุกวันนี้มันพูดภาพกว้างๆรวมๆอย่างเงี้ยทุกวันนี้เรื่องโซเชียลมีเดียหรือว่าในโซเชียลเนี่ยมันเป็น สังคมที่ใครอยากออกความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นอะไรก็ได้ ซึ่งถ้า เราไม่ได้เข้มแข็งมากพอหรือ อะไรเงี้ยมันสามารถมีคนพูดลบๆได้โดยที่แบบไม่จำเป็นต้องรู้จักกันก็ได้ คือผมว่าอันเนี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่ที่โซเชียลมันเป็นแบบนี้จริงๆ ก็ก็พูดพูดให้เขาเข้าใจอะไรประมาณนั้น
แสดงว่าณวันนี้ก็แคร์เขาที่สุด
ก็ก็คุยกับเขาอยู่คนเดียว ใช่
แคร์แล้วเป็นห่วงนี้
เป็นห่วงทางเขาและเป็นห่วงตัวเองด้วย เออครับ
เออ
ประมาณนั้น
แล้วแล้วจะดูแลกันยังไงต่อไป
ชี้นำแล้วเราเนี่ย
ที่ทำเรื่อง
ก็ผมว่าก็ปล่อยไปตามตามระยะเวลาครับ มันก็ มีอะไรก็คุยกันนะมันต้องปรับตัวกันเยอะอะไรเงี้ยอันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแหละว่าจะยังไง ประมาณนั้น
มีโอกาสอนาคตไกลบ้างไหม
โอ้พี่อีก ไม่อยากตอบเลยไกลอะผมยังไม่ได้คิดอะไรยังไม่ได้คิดอะไรไปไกล
เออ เออ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ คือพอเรายังไม่ได้คิดอะไรไปไกลพอคนมาพูดกันเยอะๆมันก็มีความเกรงใจแล้วมันก็มีความเหมือนแบบ มันเป็นเรื่องของอนาคตผมเชื่อว่าหลายๆคนบางทีได้ยินข่าวนิดเดียวก็สรุปกันเองแล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกอืม
อ่า ที่บ้านว่าไงบ้าง
ประมาณนั้น
บ้านพี่อะค่ะ
ที่ที่บ้านผมเหรอไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่
<laughs> ถึงเรื่องเนี้ยค่ะ
ที่บ้านอันนี้ไม่ค่อยยุ่งนั่นแหละเขาไม่ค่อยไม่ค่อยยุ่งเออเออคือ
เออจริงปะ
นานๆก็ก็คุยกันก็เล่าให้ฟังอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าที่บ้านผมไม่ไม่ค่อยยุ่งเรื่องนี้
คุณแม่ยังไม่แบบเอ้ย ได้
คือจริงๆเขา จะมีหรือไม่มีเขาก็ตามใจเราแหละ
อืม
สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ตัวเอง
แต่ที่บ้านทราบหรือยังคะว่าตอนนี้มีนะ
<laughs>
ก็มีคุยๆนะ
เออ
เอออะไรอย่างนั้นแหละ
อ่ะถามถึงที่บ้านด้วยอ่ะคุณแม่โดนเพจปลอมอีกแล้ว
นะ อ่า เฮ้ยโอ้โหอันนี้อยากพูดมากตั้งใจจะมาพูดเลยด้วยซ้ำ
เออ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 
เออดีเอาข่าวนี้กบไป
โถ
ครับ
โถ
ก็เมื่อวานสดๆร้อนๆแหละเพราะมันมีเหมือนแบบที่บ้านต้องต้องไลฟ์สดอะเหมือนแจกของวันพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมิจฉาชีพก็คงดูอยู่อะ
เออ อืม
เมื่อพอละที่บ้านน้องผมไลฟ์สดเสร็จปุ๊บ มันก็มีเพจปลอมขึ้นมาทันทีแล้วก็ไปติดต่อเหมือน inbox ไปหาคนที่ได้รางวัลเดี๋ยวนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปไปล็อบบี้เขาเลย
ไปล็อบบี้เขาเลยซึ่งมันก็ฉลาดมากเหมือนกันแต่ตอนเนี้ย เอ่อที่บ้านไปแจ้งความมาแต่ผมไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่าจับได้หรือยังอะไรยังไงแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามีคนเสียหายเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่มีใครเสียหายมากเท่าไหร่
อืมอืม
เอออันเนี้ยน่าเป็นห่วง
เขาใช้รูปแบบไหนในการ
ก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือผมมันไม่ได้เล่น
ไปล็อบบี้
Facebook ไง
อืม
ผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดแต่ว่ามันมีแฟนเพจที่บ้านผมเนี่ยมันจะเป็นแฟนเพจใช่ไหมมันจะไม่มีปุ่ม add friend หรืออะไรสักอย่างผมไม่มั่นใจแล้วเขาก็ใช้ชื่อเดียวกันแต่เขาเปลี่ยนเป็นเจ๊กุ้งอ่ะ ไม้ตีอ่ะคำว่าเจ๊อ่ะก็เปลี่ยนเป็นไม้โท
อืม
แค่นั้นเองนิดเดียว แล้วมันก็คือมันจะแตกต่างแค่นิดเดียวถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สังเกตมันก็จะสามารถที่แบบหลงกลได้ง่ายเหมือนเขามาติดต่อแบบว่าเออมาจากแอดมินอะไรอย่างเงี้ยที่ร้าน
เออ อ๋อได้รางวัลนะ
ได้รางวัลเหมือนคุณจะได้ซื้อทองในราคาที่ถูกกว่าปกติ สองพันบาทอะไรเงี้ยให้โอนเงินมาอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เออแล้วก็เขาก็บอกเลขบัญชีนะตอนนี้ก็มีเลขบัญชีแล้วเหมือนกันก็ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวรอความคืบหน้า
เออเออ อ่า อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะเตือนมากเลยอยากเตือนสติทุกๆคนเลยผมว่า โลกโซเชียลตอนนี้มันอันตรายมากแล้วแบบ ถ้าเกิดว่าเราไม่รอบคอบมากพออ่ะ แม้แต่นิดเดียวอ่ะบางทีแบบกว่าจะฉุกคิดได้บางทีแบบ โอนเงินซื้อทองแท่งกับเขาไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็อันตราย
อืม
ย้ำให้หน่อยเพจของเรานี่คือเพจ
ใช่
ตัวไหน
เพจตัวเออ
ชื่อเพจร้านผมเนี่ยเขียนว่าห้างทองหวังเงินไทย
เออ
แล้วก็ขีดแล้วก็เจ๊กุ้ง
เจ๊กุ้งตัวไมตรี
เจ๊กุ้งเนี่ยเจ๊เนี่ยเป็นไม้ตรีไม้เล็กเจ็ด
อืม อืม
เออก็อยากให้รอบคอบกันนิดนึงก็ถ้าอยากรู้ราคาทองตาม Instagram ผมได้นะฮะ
อัปเดต
ก็แอดกู๊ดกับแอดกิฟเขาส่งมาให้ผมอัปเดตไงมันก็เป็นธุรกิจครอบครัวอยู่
เออเออ อ๋อ อ๋อ
ก็ก็ช่วยๆแล้วก็ตอนนี้มัน พอมันมีอะไรปลอมๆขึ้นมาแบบเนี้ย
เออ
เราก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกพอไลฟ์สดปุ๊บใครมันก็แบบเข้ามาดูเยอะมันก็สามารถปลอมแปลงได้อะ